สำหรับท่านที่ยังข้องใจเกี่ยวกับค่าไฟของบ้านวรุตา ตอนนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงถูก สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว หลังจากที่คลิปค่าใช้จ่ายประจำเดือนของเราประมาณ 13,000 บาทได้ออกคลิปไปนะคะ ก็มีหลายๆ คำถามมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟว่าทำไมถึงถูกจัง คือค่าไฟวันนี้วรุตาก็เลยไปหาบิลเก่าๆ ที่เจ้าหน้าที่เขามาเสียบไว้ที่หน้าบ้านมาให้ทุกท่านดูนะคะ นี่คือบิลค่าไฟ วรุตาจะย้อนหลังไปให้ดูประมาณสัก 3 เดือน เดือนมกรา กุมภา มีนา เดือนเมษาวรุตาหาบิลไม่เจอ เดือนมกราวรุตาจ่ายไป 535 บาท เดือนกุมภาจ่ายไป 321 บาท เดือนมีนาจ่ายไป 496 บาท กับค่าไฟของวรุตาที่มันขึ้นขึ้นลงลง นั่นก็คือขึ้นอยู่กับ อย่างเช่นเดือนมกรานะคะ ญาติพี่น้องมาค่ะ นั่นก็คือเปิดพัดลมกันทั้งกลางวันและก็กลางคืนอยู่กันประมาณ 3-4 วัน แล้วก็พอเดือนกุมภาก็ลดน้อยถอยลงมา 321 บาท แต่พอไปเดือนมีนาขึ้นอีกแล้ว เนื่องด้วยว่าญาติมาอวยพรวันเกิดให้กับวรุตา ก็อยู่ด้วยกัน ทำกับข้าวด้วยกัน ใช้เตาไฟฟ้า เปิดพัดลมกันแบบเต็มที่เต็มพิกัด ไฟก็เลยขึ้นเหมือนเดิมค่ะ แต่วรุตาก็เลยเฉลี่ยของวรุตานะคะ ว่าค่าไฟถ้าเราอยู่กันสองคนแล้วเนี่ย ไม่เคยถึง 500 ขนาดญาติมาก็ยังก็ประมาณนี้ ก็เลยถัวเฉลี่ยว่าของเรานั่นก็คือเดือน 500 บาท โดยเฉพาะบ้านของคุณบัวชุมนะคะ คุณบัวชุมเธอรีดนมวันละสองรอบ เช้าแล้วก็บ่าย แล้วก็เธอใช้หม้อหุงข้าว หุงข้าวให้หมาเธอด้วย ให้แมว ให้อะไรพวกนี้ แล้วก็ให้กับตัวเอง แล้วก็สารพัดเรื่องของเธอนะคะ เธอยังจ่ายไม่ถึง 1,000 บาทเลยค่ะ แล้ว 500 บาท บางท่านก็ถาม ใช้แอร์ไหม เปิดพัดลมหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมมันถูกจัง ทำไมบางท่านบอกไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ไปอยู่ที่ไหนแค่ครึ่งเดือนก็จ่ายค่าไฟประมาณ 5,000 หรืออย่างน้อยก็ 1,500 ทำไมวรุตาใช้ทั้งเดือนถึงแค่ 500 บาท เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าสาเหตุอะไรทำไมเราถึงใช้ค่าไฟเพียงแค่เดือนละ 500 บาทเท่านั้นเอง บ้านของวรุตาเป็นบ้านสวน บ้านสวนนั่นก็คือบ้านที่ประกอบด้วยต้นไม้รอบบ้าน นี่คือมุมของหน้าบ้านทั้งหมด แทบจะบอกว่าทุกตารางนิ้วจะมีแต่ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ค่ะ ไม่ว่าจะมองด้านข้างก็ต้นไม้ เข้ามาดูในบ้านด้วยนะคะว่าเป็นแบบไหน ในบ้านของเราจะใช้วิธีการเจาะช่องลมเพื่อที่จะให้ลมเข้ามาในบ้าน นี่คือหน้าบ้านก็เจาะ เหนือหน้าต่างก็เจาะ มุมนี้ก็เจาะ คือเราจะเจาะมันทุกมุมเลยเพื่อที่จะให้บ้านของเราลมเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าถ่ายเทแบบสะดวก แม้กระทั่งหน้าห้องนอนก็ยังเจาะเลยค่ะ คือทุกมุมของเราถูกเจาะหมดเลย ในห้องน้ำแน่นอนค่ะ เราก็ต้องเจาะเพื่อที่จะให้ไล่ความชื้น ทำให้ห้องน้ำของเราไม่ขึ้นรา บ้านเราบ้านสวนที่มีต้นไม้เยอะมาก เมื่อมีต้นไม้ความร่มรื่นก็เริ่มมี แล้วบ้านของวรุตาเป็นบ้านที่หันไปทางทิศใต้ ทิศใต้นั่นก็คือลมพัดประมาณเกือบทั้งปี เมื่อลมพัดหน้าบ้านของเรา เราก็เจาะช่องลมเพื่อที่จะรับลมเข้ามาในบ้าน มันก็เลยทำให้เราไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องติดแอร์ แม้กระทั่งพัดลมเราก็ไม่เคยคิดที่จะซื้อ แต่ ล่าสุดวรุตาก็ซื้อมาเก็บเอาไว้2ตัว เพราะว่ายามที่พี่น้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยญาติของวรุตามาเขาก็อยากมีพัดลมเพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพเขาใช้พัดลมตลอด พอมาอยู่บ้านเราเขามีความเคยชินว่าเขาก็ต้องมีพัดลมอะไรอย่างเงี้ยวรุตาก็เลยซื้อติดเอาไว้ แต่สำหรับเราสองคนนี้นะคะ เรามีความรู้สึกเราชินกับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้ บรรยากาศที่มีสายลมจากธรรมชาติที่พัดผ่านเข้ามาแล้วก็ออกพัดมาแล้วก็ออก มันทำให้แบบเรารู้สึกแบบสบาย แล้วหน้าต่างที่บ้านนี้นะคะ คือเราเปิดแค่บางส่วน ขนาดเปิดแค่บางส่วนลมมันก็ยังพัดเข้าพัดออก ถ้าเปิดหมดนี่คือหมายความว่าคือ ลมตีอย่างแรงมากๆเลยค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าไฟของเราไม่แพง เนื่องด้วยว่าเรา อยู่แบบ ธรรมชาติ เราใช้แอร์แบบธรรมชาติ ไม่ได้ใช้แอร์แบบใช้ไฟ ค่าไฟเลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาสำหรับเรา ไม่ว่าไฟจะมาไฟจะไม่อยู่หรือไฟจะอยู่สำหรับเรามันก็เลยไม่ใช่ปัญหาค่ะสำหรับท่านที่ยังข้องใจเกี่ยวกับค่าไฟของบ้านวรุตา ตอนนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงถูก แล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมวรุตาถึงมีรถ2คันทำไม ไม่มีแค่คันเดียวอะไรเงี้ย สามีมือเก่าคือขับรถมานานมาก เขาก็ใช้รถคันใหม่ ส่วนวรุตาเป็นมือใหม่ พอมือใหม่แล้วเราจะไปขับรถคันใหม่ มันก็คงจะ ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่ เราก็เลยต้องซื้อรถมือสองไว้สำหรับคนมือใหม่อย่างวรุตาค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากๆ แล้วทำไมเราถึงแบบเนาะสองคันอะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นความสะดวกของวรุตาเอง เพราะว่าบางทีเราไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเราในบั้นปลายชีวิตเราเน้นเรื่องของความสะดวกนิดหนึ่ง คืออะไรที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับในการดำรงชีวิตของเราเพื่อที่จะให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้น เราก็จะกระทำบางครั้งการกระทำของเรามันอาจจะไม่ตรงจริตกับใครบางคนอะไรเงี้ยบอกอย่างนั้นไม่อย่างนี้ต้องอะไรเงี้ย แต่เราต้องรู้ตัวของเราเองค่ะว่าสิ่งไหนที่เรา ทำแล้วเราสะดวกเรารู้สึกดีอะไรเงี้ย ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับ วรุตามาด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็วรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกๆ คนนะคะ ที่กำลังจะคิดกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ อย่างไรก็ตามประเทศไทยก็ยังเป็นแผ่นดินแม่ที่ยังคอยต้อนรับคนไทยกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกๆ คนที่กำลังอยากจะกลับมา ก็ขอให้ได้กลับมาสมใจหวังนะคะ ก่อนกลับมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเรื่องของการเงินนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากลับมาแล้ว นั่นหมายถึงว่าเราอยากมาใช้ชีวิตแบบสบาย เราไม่อยากลำบากอีกแล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราต้องวางแผนเรื่องของการเงินดีๆ แล้วก็ต้องวางแผนแบบแผนระยะยาวด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอยู่ยันวันที่เราตาย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเงินที่เรามีอยู่ เราสามารถใช้ได้จนถึงวันนั้น ฉะนั้นวรุตาก็เลยอยากจะบอกทุกๆ คนนิดนึงนะคะว่า เรื่องเงินมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ขาดเงินเมื่อไหร่เราก็อยู่ไม่ได้ แล้วยิ่งแก่ยิ่งมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเยอะ ก็ยิ่งต้องใช้เงินเยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรักษาเขาไว้ดีๆ ค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าทุกครั้งเสมอ สุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็สุขภาพเงินต้องอยู่กับเรานานๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆ ของวรุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย